สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จ้ะ วันนี้มาดูผลงานเจ้าหัวกุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่วันนี้ไม่ค่อยใส่เต็มเท่าไหร่นะครับ วันนี้จะพามาชมการขึ้นของ เจ้าหัวกุด อันนี้ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เริ่มรู้ skill แล้ว ปาบปาบนี่ อืม ปึ๊บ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  อืมปึ๊บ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  นี่ ไปก่อน เฮ้ยพริ้วเลยกิ๊กกิ๊กนี่ อ้าว เอาแล้วครับนี่ เฮ้ย สุดจัดประหลัดโมกฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ เอานี่ นี่มันต้องอย่างนี้นี่มันต้องรู้ step อันนี้เจ้าของขับเองนะครับ อ่าเจ้าของจะรู้กำลังของรถนะครับ ก็ประมาณสองตันห้าครับนี่ ไปแล้วครับ ถ้าไม่มีโลนี่สัญญาเนี่ยป้องไปกินนะ ไปแล้ว นี่เจ้าของขับเองครับจะรู้ครับว่ารถกำลังหมดไม่หมดนะประมาณนี้ ไปแล้วครับเดี๋ยวมาติดตามชมเจ้าหัวกุด ครั้งต่อไปให้ชมครับ นี่ก็ไปแล้ว มันก็สามพัน กว่า